พี่แต๋มใช้วิธีไหนครับเวลาจะแก้ปัญหาที่มันดูยากดูหาทางออกไม่ได้
ส่วนมากพี่จะหยุดยังไม่พยายามที่จะเข้าไปแก้
ครับ
แล้วก็มานั่งมองว่ามันมีทางอื่นอีกไหม บางครั้งเราก็แยกปัญหาออกเป็นส่วนส่วน อย่าไปเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในปัญหาสมมติว่าเราสองคนยืนอยู่ที่ริมชายหาด แล้วเรามองเห็นเกาะอยู่ข้างหน้าเนี่ย เกาะเนี่ยมันดูเล็กมากเลย แต่พอเราเข้าไปใกล้มากๆเนี่ยเกาะมันจะใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ ครับ
มันเหมือนถ้าเราอยู่ใกล้มันจะใหญ่มากจนเราไม่รู้เราจะแก้ตรงไหน ต้องถอย แล้วก็หันกลับไปมองมันโดยที่เหมือนกับมันไม่ใช่เรื่องของเราอะ
อืม อืม อืม
ปัญหาเรามันใหญ่กว่าปัญหาคนอื่นเสมอนะพอเราดึงตัวเราเองออกมาแล้วเรากลับหันเข้าไปมอง
อืม
เราก็สามารถแยกย่อยปัญหาได้ แล้วอย่าทำอะไรเองคนเดียว พี่คิดว่าเรื่องบางอย่างไม่ได้รู้หมดหรอก brainstorm อย่าไปคิดว่าลูกน้องเราหรือว่าคนที่เขาอาจจะมีจูเนียร์น้อยกว่าเราเนี่ยเขามีความคิดที่ใช้ไม่ได้หรอก หารู้ไหมนะ พี่ได้ความรู้ดีๆจากพวกน้องๆเยอะแยะมากมาย